อืม โอ้ณิชชาทำอะไรครับ
ซักผ้า
เก่งจังเลย ซักให้ใครครับ
ซักให้มาม่า
ให้มาม่าเหรอ
เดินเยอะนี่
ให้ใครอีก ซักให้ใครอีกลูก
ซักให้นี้นะให้มาม่าให้มาแล้วเหรอ
มาโอ้ซัก
นี่
หนูซักเยอะเลยเหรอ
ถ่ายเยอะเลย
อืมได้ค่าจ้างไหม
ในเขาจ้าง
เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ให้จะบอกบาท
กี่บาทนะ
ให้จะต่อไปบาท
50กว่าบาท50กว่าบาทเหรอ โอ้เยอะไหม
เยอะ
เยอะแล้วจะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
เราไปจะซักผ้า
รู้แล้วได้เงินค่าจ้างมาจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
เอาเงินไปทำตัง
ไปทำอะไรนะ
ไปหยอดเหรียญอดิม
เอาไปหยอดเหรียญไอติม <laughs> จะไปซื้อไอติมเหรอโอ้โห เราป้าเอาไอติมมาให้แล้วนายไม่ได้ซื้อนาย ป้าขนมให้กินแล้วนาย
เหรอ
เอาตังค์ไปหยอดกระปุกใช่ไหม
ใช่
อ๋อเก็บตังค์เอาไว้นะ โอเค เก่งมากลูก ได้ค่าจ้าง50กว่าบาทนะ
ค่ะ
โอเค แล้วใครเป็นคนจ่ายอ่ะ ใครเป็นคนจ่ายตังค์ให้อ่ะ ใครจ่ายตังค์ให้ลูก
ไม่เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน อ้าว แล้วสรุปแล้วใครเป็นคนจ่าย ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวให้ชานนท์จ่ายนะ
ค่ะ
โอเคจ้า
มันซักผ้า
โอ้เก่งมากลูก เก่งมากเลย
เก่งมากว่ะ
เอา
ใส่อันนี้เลยเหรอ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ซักเยอะจ้า โอเค